ธัญญาวันนี้มาร่วมงานเป็นไงบ้างลูก
คะ วันนี้นะคะก็ดีใจแล้วก็ปลื้มปริ่มทุกครั้งที่ได้มาที่มูลนิธิสุบินนาทองค่ะเพราะว่าเราก็เป็นลูกศิษย์ที่พี่ๆทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าหนูมาตลอดทุกครั้งเลยแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในการบอกบุญมาโดยตลอดนะคะแล้วก็ที่สำคัญวันนี้ก็เป็นวันบวงสรวงครั้งแรกของตั้งแต่ออกพรรษามาก็เป็นบวงสรวงใหญ่เป็นพิธีใหญ่ที่เราจะมาขอพรองค์ปู่ศรีสัตตนคราชค่ะซึ่งวันนี้ก็บุญใหญ่ก็ขอพรเต็มที่ค่ะ
ได้ข่าวว่าเอาเพลงเก่ามาทำใหม่เพราะ เหตุการณ์ที่แบบเพิ่งเลิกไปหรือเปล่า
อ๋อกอดครั้งสุดท้ายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
จริงๆหนูอะชื่นชอบผลงานเพลงนี้มากๆอยู่แล้วเป็นผลงานเพลงที่หนูได้ไปร่วม featuring กับพี่เบิ้ลปทุมราชแล้วก็จะมีท่อนที่หนูได้ไป featuring แค่นิดหนึ่งอะไรอย่างงี้เราก็เลยรู้สึกว่ายังไม่มีผู้หญิงเอามาร้องแบบเต็มเพลงเลยก็เลยอยากเอามาทำแบบเต็มเพลงค่ะเป็นในเวอร์ชันผู้หญิงแล้วก็กระแสตอบรับใน TikTok คือคนดูตอนนี้จะ3 ล้านแล้วค่ะก็ดีใจมากๆค่ะ
มันเข้ากับกระแสพอดีเลยกับผลงานเพลง
อ๋อใช่ค่ะหลายคนก็บอกว่าอุ๊ยฟังแล้วจุกจังเลยฟังแล้วรู้สึกจังเลยอะไรอย่างงี้จริงๆเราก็จากความชอบเราก็ร้องตามความรู้สึกตาม feeling เพลงค่ะก็ไม่ได้ ต้องอกหักแล้วมาร้องอะไรอย่างงี้ตั้งใจจะทำนานแล้วค่ะ
ตอนนี้ก็คือรู้สึกโอเคขึ้นแล้วใช่ไหมคะ
ตอนนี้ก็โอเคขึ้นเยอะเลยค่ะได้อยู่กับตัวเองอยู่กับพี่ๆกับคนรอบข้างแล้วก็ไปออกกำลังกายเยอะขึ้นดูแลตัวเองเยอะขึ้นค่ะ
ผันตัวจะเป็นนักมวยเหรอคะเห็นไปซ้อมมวยอยู่ตลอดเลย
จริงๆมีละครค่ะเป็นละครเกี่ยวกับมวยเป็นที่บอกว่าเป็นนางเอกเรื่องแรกเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากทำ เรื่องเนี้ยให้ดีที่สุดเกี่ยวกับเป็นลูกเจ้าของค่ายมวยด้วยเราก็เลยไปเรียนมวยแล้วก็บวกกับการที่เราได้ออกกำลังกายให้ร่างกายเรา firm ขึ้นผอมลงด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้งานออกมาดีก็เลยไปเรียนมวยค่ะ
เห็นมามูที่เนี่ยได้เสริมเรื่องความรักหรือว่าแบบอะไรความปังว่ารู้สึกแบบว่าหน้าผ่องดูมีเสน่ห์ขึ้นหรือเปล่าได้ลงนะด้วยหรือเปล่า
เรื่องความรักใช่ไหมคะ
ค่ะ
จริงๆหนูเป็นคนที่มูจะไม่ขอเรื่องความรักเลยตั้งแต่ไหนแต่ไรเลยหลังๆมาก็ยังเหมือนเดิมค่ะตั้งแต่โสดมาก็ไม่ได้ขอเรื่องความรักก็จะขอเรื่องการงานการเงินเพราะว่าเรารู้สึกว่าเรื่องเงินน่าจะมีความสำคัญที่สุดในการใช้ชีวิตประจำวันมากกว่าค่ะ
อืม แต่ตั้งแต่โสดมาเหมือนจะเนื้อหอมขึ้น
ก็เรียกว่าเนื้อหอมไหมอันนี้ไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่าถามว่ามีคนทักมาไหมก็มีบ้างค่ะแต่ว่าหนูอะ ไม่รู้สิเราไม่ได้ทำความรู้จักกับใครใหม่มาประมาณ3-4ปี ในตอนที่เรามีแฟนอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าการที่จะทำความรู้จักใหม่กับใครสักคนหนึ่งมันต้องทำยังไงอย่างเงี้ยค่ะคือเขาเข้ามาเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราจะต้องคุยกลับไปยังไงหรือถ้าเขาทักมาเราก็ถามคำตอบคำเราไม่กล้าที่จะคุยตอบโต้กลับไปมันลืมความรู้สึกที่ต้องทำความรู้จักกับคนใหม่ไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าถ้าใครอยากจะเข้ามาก็ต้อง หมั่นคุยกับเราเยอะหน่อย <chuckles> เพราะว่าเราก็ยังงงๆกับความรู้สึกเพราะมันก็เพิ่งผ่านมาได้ประมาณ1เดือนกว่าๆเองค่ะ
แล้วเราสามารถ
เหมือนว่าเราเข็ด เหมือนว่าเราเข็ดไหมหรือว่ากลัวเลยไหมอ่ะ
เออกลัว
ถามว่าเข็ดไหมมันก็ ดูคนต้องดูคนนานขึ้นมากๆค่ะ การทำความรู้จักของหนูเนี่ยหนูเริ่มทำความเข้าใจกับตัวเองใหม่ว่าเราอาจจะต้องเริ่มจากการเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะแล้วค่อยๆให้ความเป็นเพื่อนพี่เป็นน้องค่อยๆเลื่อนความสัมพันธ์ไปถ้าใครรีบเนี่ยแนะนำว่าอย่าเพิ่งเข้ามาดีกว่าเราอยากคุยเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องใครที่สบายใจแล้วเราคลิกเราก็ค่อย เริ่มขยับสถานะดีกว่าเพราะว่าเราดูคนเยอะมากๆแต่สุดท้ายเราพลาดเราก็เลยรู้สึกว่า ถามว่าเข็ดไหมก็ค่อนข้างที่จะระวังตัวมากขึ้นดีกว่าค่ะเพราะว่ามันก็หนัก
แล้วสมมติว่าถ้ามีงานติดต่อมาว่าให้ไปร่วมกับ พี่ออฟธัญญายังไปร่วมงานไหมเออ
ยังรับไหมเออร่วมงานกันได้หรือเปล่า
สะดวกใจอยู่ไหม
<chuckles> อัน ก็เดี๋ยวอันนี้ ถ้ามีแล้วเดี๋ยวเราค่อยคิดดีกว่าค่ะ
แล้วถ้าสมมติว่ามีคนมาจีบเนี่ยต้องผ่านด่านแม่ไหมคะหรือว่าเราแบบหรือว่า เราเลือกได้เองเลย
จริงๆครอบครัวหนูไม่เคยปิดกั้นใครอยู่แล้วค่ะคือใครที่เข้ามาก็ หนูก็จะบอกแม่บอกคนรอบข้างบอกทุกคนอย่างเงี้ยว่าแบบเออมีคนนี้เข้ามานะหรือเราอาจจะศึกษาเองก่อนแล้วเราจนเรารู้สึกว่าเราคลิกกับเขาเราถึงจะเริ่มบอกคนรอบข้างพอเราเริ่มบอกคนรอบข้างคนรอบข้างจะไม่เคยที่จะปิดกั้นอยู่แล้วก็ทำความรู้จักไปพร้อมๆกันแล้วครอบครัวหนูค่อนข้างที่จะ ดีกับคนที่หนูรักมาตลอดค่ะ
แล้วเราเหงาไหมคะมีเหงาว่าจะปกติเรามีแฟนมาหลายปีแล้วพอเรากลับมาโสดอีกครั้งมันเหงาหรือมันขาดอะไรไปบางอย่างไหมอะคะ
แรกๆอาจจะรู้สึกค่ะแต่ตอนนี้ก็เริ่มชินแล้วแล้วก็ เราก็โอ้อยู่กับแอปพลิเคชันดูหนังฟังเพลงหลับไปกับ iPad ตลอดเลยช่วงนี้เราก็เลยรู้สึกว่าเออเราอยู่กับตัวเองเยอะมากแล้วก็นอนหลับเต็มอิ่มแล้วก็ได้ตื่นเช้าไปออกกำลังกายออกกำลังกายให้เหนื่อยที่สุดแล้วก็ ตอนคืนมามันก็จะรู้สึกเหนื่อยล้ามันก็จะหลับไปเองค่ะก็ไม่ได้รู้สึกว่าเหงามากแต่ก็คุยได้มีคนเข้ามาก็คุยได้ค่ะ
ก็เรียกได้ว่าเราฮีลจิตใจขึ้นมาจากเต็มร้อยตอนนี้ได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วอะคะ
น่าจะ โอ๊ยเกือบจะเต็ม100แล้วค่ะ
อืมก็คือกลับมาเป็นแบบธัญญาที่สดใสน่ารักเหมือนเดิมใช่ไหม
ก็ปกติแล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วผลงานเพลงที่ปล่อยมาล่าสุดเหรอครับเพลงกาดำเป็นยังไงบ้างครับ feedback
กาดำก็ถือว่าเป็นผลงานเพลงซิงเกิลใหม่ที่ ดีในรอบ 3-4 ปีเลยค่ะเพราะว่า เราก็ได้ทำเพลงในรูปแบบใหม่ๆด้วยแล้วก็ได้มีพี่เบิ้ลมาร่วม featuring ด้วยค่ะก็ถือว่าออกมาดีเลยค่ะ
ให้แฟนคลับให้หายคิดถึงกัน
ใช่ค่ะแล้วก็ฝากผลงานละครด้วยค่ะเดี๋ยวธันวาก็จะเปิดกล้องแล้วก็เป็นนางเอกเรื่องแรกเลยย้ำว่าเรื่องแรกก็ตื่นเต้นค่ะแล้วก็อยากจะทำผลงานชิ้นนี้ออกมาให้ดีที่สุดจริงๆเขายังไม่ได้บอกเลยนะว่าให้ไปเรียนมวยหนูก็ไปเรียนมาก่อนเพราะว่าหนูก็อยากทำตรงนี้ให้ดีที่สุดแล้วก็
ค่ะ ได้ข่าวว่ามีช่องต่างๆมาจีบธัญญาว่าเอาไปเล่นละครอีกช่องหนึ่งด้วยสามารถเล่นได้ไหมหรือว่าจะยังคุยกันอยู่อะไร
เล่นเล่นได้หมดเลยค่ะตอนนี้ทางค่ายนะคะ open ทุกสิ่ง
ค่ะ
อยู่ที่การคุยเลยค่ะช่องต่างช่องต่างสีอะไรแล้วแต่คือคุยได้หมดเลยเล่นได้ทุกช่องค่ะย้ำว่าเล่นได้ทุกช่องจริง
อ่ะสุดท้ายให้ฝากนิดนึงค่ะช่องทางการติดต่อธัญญาติดต่อได้ที่ไหนอะไรยังไงบ้าง
ค่ะก็ติดต่อได้ทาง social เลยค่ะก็จะมีเบอร์ผู้จัดการเบอร์ทางค่ายนะคะแล้วก็สามารถติดต่อได้ทางเฟซบุ๊กธัญญ่าอาร์สยามหรือว่ายูทูบอาร์สยามมิวสิกก็เข้าไปติดตามผลงานได้ค่ะก็ฝากในทุกๆผลงานด้วยนะคะเดี๋ยวก็จะมีพรีเซนเตอร์มีอะไรใหม่ๆเข้ามาเยอะมากๆฝากติดตามผลงานด้วยค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณของ
เดี๋ยวขอยิน